ค่ะพี่nungnu baichaนะคะ วันนี้มาพบกับวิดีโอในเรื่องของแหวนหางช้างนั่นเองค่ะ หนังเรื่องข้าบดินทร์ที่เพิ่งจบไปใช่ไหมแล้วก็ คุณพี่เหมเอาแหวนหางช้างเนี่ยมอบให้เจ้าลำดวนหรือว่านางเอกใช่ไหม และ อยากรู้ความหมายไหมว่าแหวนหางช้างคืออะไร ถ้าน้องๆน้องที่น้องๆน้องๆถ้าน้องๆที่ตามพี่มานานเนี่ยจะเห็นว่าเคยเห็นว่าพี่ใส่แหวนหางช้างแหวนงาช้างมานานมากหลายปีมากๆอยากรู้ความหมายไหมที่มาที่ไปของเจ้าแหวนหางช้างวงนี้เนี่ย คืออะไร อ่าที่มาที่ไปเนี่ยแหวนหางช้างเนี่ยเขา เอ่อพี่เนี่ยไปไหว้พระที่เชียงใหม่ อ่าที่วัดอ่าตรงแม่ริมอะไปเลยไปพี่ก็ไปทำบุญกับเพื่อนพี่ก็ไปไหว้พระ แล้วก็เอ่อถวายอาหารถวายเพลตามปกติเนี่ยนะ เสร็จหลวงพ่อก็บอกว่าแบมือมาสิแล้วท่านก็เอากรรไกรก็คือใช้กรรไกรอะแตะมือพี่แบบให้หงายมืออย่างเงี้ยแล้วก็เอากรรไกรแตะ ท่านก็ทายนิสัยพี่อะ ทายทุกสิ่งทุกอย่างแบบตรงหมดเลย ทายเรื่องเอ่อแฟนคนปัจจุบันอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้น ทายจนพี่ร้องไห้อ่ะคือตรงแล้วพี่ก็นั่งร้องไห้ต่อหน้าท่านอ่ะเออคือคือท่านทายตรงมาก แล้วท่านก็บอกพี่ว่า รู้จักแหวนหางช้างไหมไปหาซื้อแหวนหางช้างมาใส่นะ พี่ก็ไม่เข้าใจความหมายว่าทำไมแหวนหางช้างมีคุณตรงไหนทำไมพี่ต้องไปหาซื้อแหวนหางช้างมาใส่ อ่าแต่พี่รู้ว่าท่านทายแม่นมากอย่าถามพี่นะว่าท่านเป็นใครเพราะว่าหลังจากนั้นพี่กลับไปอีกรอบหนึ่งพี่ก็ไม่เคยเจอท่านอีกเลยไม่รู้ท่านธุดงค์ไปอยู่ที่ไหนละ อ่า ท่านก็บอกพี่ไปซื้อแหวนหางช้างมาใส่พี่ก็ตามหาแหวนหางช้างขับรถมาจากเชียงใหม่ผ่านปางช้างใช่ไหมก็แวะหาซื้อก็ไม่มี เออเขาก็บอกไม่ได้ขายนะอะไรอย่างเงี้ยแต่หางช้างพวกนี้ก็คือเป็นขนช้างที่ร่วงแล้วแล้วเก็บมาพี่ก็เลยมาศึกษาข้อมูลว่าเอ้ยมันช่วยเรื่องอะไรจริงๆแล้วมันเป็นคุณเรื่องในเรื่องของการป้องกัน สิ่งไม่ดีป้องกันพูดผีปีศาจก็ป้องกันสิ่งเลวร้ายที่จะเข้ามาเนื่องจากว่าเวลาช้างเนี่ยเป็นสัตว์มีอำนาจสัตว์ใหญ่เวลาเดินเนี่ยช้างจะแกว่งหางตลอดเวลาพอช้างแกว่งแกว่งหางตลอดเวลาเนี่ยก็เหมือนจะปัดเป่าสิ่งไม่ดีปัดเป่าแบบสิ่งชั่วร้ายออกไปจากชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับท่านก็ท้าพี่เป็นคนขับรถเร็วเพราะเมื่อก่อนพี่พี่ขับรถเองพี่เหยียบแรงมากร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบเหยียบทางไกลอะไรเงี้ยไปเชียงใหม่พี่เป็นคนขับรถเร็วท่านก็บอกว่าไปซื้อแหวนหางช้างมาใส่พี่ก็อ๋อพี่ก็เริ่มมาเข้าใจพอใส่แหวนหางช้างไปเนี่ย หางช้างก็จะมีสองสีสีดำกับหางช้างเผือกซึ่งจะเป็นสีขาวมีวงหนึ่งแต่ว่าพี่ใส่ใส่ไปเนี่ยจะขาดละอันนี้จะเป็นแหวนหางช้างของเมืองไทยเมืองไทยจะถักแบบเนี้ยอันนี้พี่ได้มาจากพม่าพม่าจะมีช้างเผือกอยู่อันนี้ก็จะเป็นข้างบนเห็นไหมคะเป็นสีขาวอันนี้จะเป็นหางช้างเผือก อ่าข้างล่าง ก็เป็นหางช้างอ่า เกือบงอก หางช้างเผือกก็คือหางช้างที่แก่แล้ว <laughs> ขนงอกก็หมายว่าจะมี จะหายากกว่าเขาว่าอย่างนั้นอ่าแต่ว่าที่พม่าเนี่ยเขาจะถักแบบนี้นะคะ วงแบบนี้ แต่เมืองไทยเนี่ยจะถักแบบนี้นะคะ พี่ก็เลยใส่ทั้งสองวงเลย อ่า แล้วก็เขาบอกว่าวงนี้ปลุกเสกมาแล้วนะคะ พี่ก็ใส่แต่ว่าขาดแล้วล่ะ แต่ว่าก็ ก็ยังคงใส่ติดมือ แล้วที่พม่าเขาก็จะทำแบบนี้เป็นแหวนเงินนะคะ แล้วก็ใส่ หางช้างไว้ข้างในนะคะ ก็พี่ก็ใส่ติดตัวไว้ ก็ รู้สึกอุ่นใจที่ใส่อะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนโอเคนะดีนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูค่ะ มา มา พูดบอกเล่าเก้าสิบให้ฟังเฉยๆก็ อ่า สวัสดี morning ยามเช้า บ๊ายบาย